สวัสดีครับพบกับน้องสนนะครับแล้วก็บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับวันนี้นะครับเรามีรถเข้ามาใหม่นะครับจัดรายการลดราคาพิเศษต้อนรับปีใหม่เลยแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับเป็น Toyota Yaris Ativ นะครับคันนี้น้องใหม่ป้ายแดงนะครับรถปี 2022 นะครับรถสวยมากใหม่มากนะครับราคา 449,000 บาทนะครับลูกค้าจัดดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.99 นะครับ ค่างวด 6,900 บาทนะครับ แค่นั้นเองนะครับ จัดฟรีดาวน์ได้เลยทุกอาชีพนะครับ รายละเอียดเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ATIV สีเทาเข้มนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ คันนี้โฉมใหม่สวยมากนะครับ ไฟหน้าเนี่ยทำมาใหม่นะครับ จะเป็นไฟหน้า LED นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ สวยนะครับ ตัวรถสีเทาเข้มนะครับรถใหม่ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับมาที่ด้านข้างนะครับ เริ่มจากล้อเลยนะครับล้อจะเป็นล้อแม็กมากับโรงงานเลยนะครับ จะเป็นล้อแม็กสีเงาดำนะครับ ขอบ 16 นะครับ ยางเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ และก็ด้านข้างนะครับ จะเป็นสีเทาตัวนี้ใหม่มากเลยนะครับ และก็ขยับมาด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED นะครับ สวยทะเบียนนะครับ จะเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับรถไม่เคยชนด้านท้ายเลยนะครับ เพิ่มเติมในส่วนที่เก็บของด้านท้ายนะครับ ประตูด้านท้ายนะครับ แล้วก็ห้องเก็บของด้านท้ายเนี่ยดูกว้างนะครับ ใส่ของได้อเนกประสงค์นะครับ ใส่ของกินนะครับ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้านะครับกลิ่นจะไม่เข้าไปในห้องโดยสารนะครับ เปิดตรงนี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้ใส่ของอเนกประสงค์เพิ่มเติมนะครับ ใส่ได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขยับมาตรงนี้ จะมี ที่แม่แรงนะครับ เป็นอะไหล่สำรองนะครับคันนี้มากับตัวรถเลยทีเดียวนะครับ มาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับ คุณเริ่มกันจากกุญแจนะครับคันนี้จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับปุ่มกดจะเป็นแบบ push start นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับเงียบมากเลยทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์ใหม่มากนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 9,000 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ รถปีเดียวนะครับ ระบบทั้งหมดนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ multifunction เลยนะครับ หน้าจอมัลติมีเดียนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ รองรับAM นะครับ FM MP3 นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับ คอนโซลจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบจะเป็นหนังนะครับ หุ้มหนังแล้วก็ตะเข็บสีขาวนะครับ ได้สีขาว คอนโซลสีดำนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์นะครับ แอร์จะเป็นปรับได้แบบ 4 ระดับนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้รอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับ มีช่องใส่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ใส่ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะสีดำเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นุ่มนะครับแล้วก็ใหม่มากนะครับ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะครับรถปีเดียวนะครับค่างวด 6,900 นะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าคันนี้เลยนะครับโดยรวมนะครับถือว่าใหม่มากนะครับเครื่องยนต์ใหม่ยังไม่เคยแกะเลยน็อตทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับแผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับคานเป็นคานเดิมนะครับรถไม่เคยชนไม่เคยน้ำท่วมนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง4สูบนะครับขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 ซีซีนะครับเป็นเครื่องอีโก้คาร์นะครับขนาดนะครับ 1.2 ลิตรนะครับประหยัดเชื้อเพลิงเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับยุคนี้สมัยนี้เลยทีเดียวกระโปรงนะครับจะเป็นกระโปรงเดิมนะครับน็อตยังอยู่ครบนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับเป็นแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับจากโรงงานนะครับโดยรวมเครื่องคันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยทีเดียวนะครับใหม่มากนะครับโอเคนะครับเจ้าคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับเป็นเจ้ายาริส ATIV ปี 2022 นะครับลูกค้านะครับเครดิตดีนะครับจัดฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับดอกเบี้ย 2.99 เลยดอกเบี้ยป้ายแดงเลยทีเดียวค่างวดอยู่ที่ 6,900 บาทแค่นั้นเองนะครับลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินวางดาวเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 098 นะครับ 469 699 นะครับบริษัท SOMYONG CARCENTER และก็สามารถทักเข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะครับสนใจคันไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับน้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ